เวลา ลอยลวง ห่วงโลก ปกปิดความทุกข์ จนท้อ ไม่กล้าเปิดเผย เอ่ยถึงพ่อ ช้ำใจจริงน้องอยากหนี ทำไม ห่วงบุตรสุดสวัสดแม่จะเข้าวัด บวชชี
เสด็จป้าเสด็จป้าเพคะเสด็จป้าช่วยหม่อมฉันด้วย
เอาเดี๋ยวก่อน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 ลูกเดี๋ยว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  อะไรกันเนี่ยฮะ
เสด็จป้าเพคะ
อะไรกันเนี่ย
ช่วยนาตยาด้วยเพคะเสด็จพี่ไล่ตีหม่อมฉันมา
ตายแล้ว นี่พวกเจ้าทั้งสองคนก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วนะลูกทำไมยังไล่ตีกันเหมือนเด็กอยู่เลย
เสด็จป้า หม่อมฉันแค่เข้าไปหยอกล้อเสด็จพี่ก็แค่ชวนกันเล่นเป็นผัวเมียแป๊บเดียวเสด็จพี่ไม่เล่นด้วยละเพคะ
อ้าว
ขอเดชะเสด็จแม่
สิ่งใดลูก
เสด็จแม่ได้ยินหรือเปล่าพระเจ้าค่ะดูคำพูดคำจาของนาตยาไม่สมกับการเป็นวีรสตรีเพราะฉะนั้น
อ่ะ
เสด็จแม่ก็รู้
อ่ะ
ว่าลูกไม่ชอบให้ใครมากวนใจหรือก่อกวน แต่เธอก็ยังกลับดื้อดึงเข้ามาหาลูกภายตำหนัก เสด็จแม่ลูกให้พอพระทัยพระเจ้าค่ะ
เสด็จป้าหม่อมฉันไม่ยอมนะเพคะยังไงต้องจัดการให้หม่อมฉันไม่ยอมอ่ะ
เวชยาลูก อ่า
ลูกไม่ลูกไม่ชอบผู้หญิงลูกไม่ชอบสาวลูกชอบเทาๆ
ใจเย็นๆก่อน
เว้ยชอบแบบมีเงินเดือนไง
ตายแล้ว ใจเย็นๆก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่จะคุยให้ นาตยา
เพคะ
ตอนนี้เสด็จพี่ของเจ้าอารมณ์ไม่ค่อยดีนักเอาเป็นว่าเดี๋ยวป้าเนี่ยจะจัดการพูดคุยให้ตอนนี้เจ้าเข้าพักก่อนนะลูกนะเรื่องตรงนี้เอาไว้สาสางกันตามหลัง
ได้เพคะถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันไปก่อนนะเพคะ
อย่าโกรธพี่เจ้าเลยนะลูกนะ
หม่อมฉันไม่โกรธหรอกเพคะไม่เคยโกรธเลยแม้สักครั้งเดียว
เออ อะไรอะไร
เข้าพักนะลูก
เพคะเสร็จพี่หม่อมฉันไปนะ
ไปไป เออ
ไปแล้วนะ
เออ
ไปแล้วนะ
โอ๊ยไปเถอะ
อย่า
แล้วก็บ่นว่าเจ็บเยี่ยว
ไปแล้วนะ
นางนางเอกฉันปวดเยี่ยวก่อนจะออกไปไม่ได้ไงมันของหน้ามัน
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
ว่ายังไงลูก
เสด็จแม่รู้หรือเปล่า
เขาเขาเขาถามว่าชอบเทาๆใช่ไหม
ใช่จ้ะแม่
โอ้ยแม่เก็บแรงไว้เบ่งโต๊ดเถอะแก
ไปว่าแม่ไอ้บ้า มึงรู้หรือเปล่าแบบนี้แหละ
ทำไม
แบบนี้แหละเขาเรียกว่าดี
ดียังไง
เขามีประสบการณ์
แม่กลัวตดทีขาดใจทำไงเนี่ย
บ้า ดูแม่ดิ
หยอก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 
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
สิ่งใดลูก
เสด็จแม่รู้ไหม ตั้งแต่ลูกเกิดมา ลูกมีเพียงเสด็จแม่ แล้วก็เสด็จพ่อคอยให้กำลังใจ อยู่เคียงข้างลูกเสมอ แต่ลูกไม่เคยรู้ ว่ามีสิ่งใดที่ครอบครัวพวกเรา ชีวิตพวกเราทั้งสามคนมีความทุกข์ ดูอย่างเช่นเสด็จแม่ เสด็จแม่ต้องการสิ่งใด เสด็จแม่ขาดเหลือสิ่งใดทำไมเสด็จแม่ ต้องร้องไห้ต้องเสียใจ ทั้งๆที่เรา ก็ต่างมีชีวิต มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ เสด็จแม่ขาดสิ่งใดเล่าพระเจ้าค่ะ
ถ้าในเมื่อลูกอยากจะล่วงรู้ความจริง เสด็จแม่เองก็ปกปิดความลับนี้มานานแสนนาน ถึงเวลาแล้วนะลูก ที่ลูกจะต้องรับรู้สักที ว่าสิ่งที่เป็นทุกข์อยู่ในใจของแม่คืออะไร แม่มีนิทานเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ลูกฟัง มาหลายสิบปีก่อน ทั้งสองเมือง ได้ยกทัพจับศึก ได้มีปัญหากันมาอยู่ตลอด พระองค์ท่าน ได้หลงรักผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนี้ มีผัวมีลูกแล้ว อายุในครรภ์ของเธอนั้นมีเพียงแค่เจ็ดเดือน แต่พระองค์ท่านองค์นี้หาได้ฟังไม่ ไม่ได้สนใจเลยกับที่นางท้อง อยากจะแต่งงานอยากจะนำไปอยู่ด้วย แต่การมาอยู่ด้วยของนางในครั้งนี้นางไม่ได้มีความรักพระองค์ท่านเลยแม้แต่น้อย นางจำใจมาอยู่ เพื่อให้ลูกๆมีชีวิตรอด แล้วเด็กเจ็ดเดือนที่อยู่ในครรภ์ ก็ได้ถูกรีดท้องออกมา แล้วเด็กคนนั้น ก็คือลูก เวชยันต์ ส่วนคนที่รีดท้องของแม่ ก็คือ
มาเลย
เสด็จพ่อ
เอา โหดโหดโหด
เธอคงเลอะเลือนมากแล้ว
เอาอยู่
คงขาดยา เข้าห้องพักไปกินยาซะ
โอ้โห
ไป
จักกอกไข่
ประทานอภัยไหมคะ ไปก่อนนะลูก
เออเชิญเสด็จ จักกอกไข่ขาดยาดอกเว้ย
เสด็จพ่อ
ลูกพ่อ
เสด็จพ่อเป็นอะไรพระเจ้าค่ะ
ขึ้นมานั่งกับพ่อเถอะ
เสด็จพ่อตบไปที่ใบหน้าเสด็จแม่ เมื่อสักครู่นี้ ลูกเวชยัน เพียงแค่อยากจะรู้ว่าสาเหตุอะไร ทุกครั้งที่ยามลูกมาหาเสด็จแม่ ตั้งแต่ลูกยังเยาว์วัยจนบัดนี้ เสด็จแม่ก็ยังร้องไห้อยู่ทุกครั้ง ลูกเพียงอยากจะรู้ว่าเสด็จแม่ร้องไห้ด้วยสาเหตุอะไร ลูกมาเลยถามเสด็จแม่ เสด็จแม่มีนิทานเล่าให้ลูกฟัง ลูกกำลังจะรู้เรื่องนิทานนั้นแล้ว แต่เสด็จพ่อก็มา และตบหน้าเสด็จแม่หมายความว่าอย่างไรพระเจ้าค่ะ
ใจเย็นๆลูกรัก แม่เจ้านั้น อดีตการเจอเรื่องเลวร้ายมากมาย สมองอาจจะกระทบกระเทือนไปบ้าง นิทานที่เล่าให้เจ้าฟัง อาจจะไม่จริงโดยแท้ทั้งหมด เจ้าอยากจะรู้เรื่องอะไร ทำไมไม่ถามพ่อล่ะลูก พ่อคนนี้ ยินดีที่จะบอกความจริงกับลูกทุกอย่าง เจ้าอยากรู้อย่างนั้นเหรอ
ลูกขาดความสุข ถ้าหากไร้ซึ่งแม่ต้องเสียน้ำตาอยู่ทุกวันร่ำไป เสด็จพ่อบอกลูกได้หรือไม่ ว่าสาเหตุอะไรเสด็จแม่ถึงต้องร้องไห้พระเจ้าค่ะ
ลูกรักของพ่อ พ่อจะเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อหลายสิบปีก่อน เมืองนครถ้ำของพ่อนั้น ถูกเพื่อนรัก ไอ้บรมนาถ มันยกกองทัพ คิดจะหมายครอบครองเมืองนครถ้ำของเรา
เรายกไปเรา
มึงอยู่เฉยๆ เดี๋ยวกูเล่าเองอย่าเสือก
โอ้ย โอ้
พ่อเห็นว่าเมืองของพ่อนั้นอ่อนแอ พ่อก็เลยจำเป็น
รอแป๊บ
ต้องยกทัพออกไปต่อต้านกองทัพ แต่แม่ของเจ้าสิ
เออ
แม่มารีของเจ้า
เออ
ด้วยความที่รักและเป็นห่วงพ่อกลัวพ่อจะตาย
ฮันแน่ เออ
แอบติดตามกองทัพพ่อไป เมื่อเห็นพ่อพ่าย
ผิดแล้วเราผิดแล้ว
อยู่เฉยๆ พ่อพ่ายแพ้ แม่เจ้าได้ให้ความช่วยเหลือ แต่ไอ้บรมนาถ
เออ
มันกลับทำร้ายจิตใจแม่เจ้า
ยังไง
โดยการสั่งให้แม่ทัพของมัน
เออ
จับแม่เจ้านอน
อืม
แล้วสั่ง ให้มันรีดเจ้าออกจากท้องแม่เจ้า
อันนั้นแกทำแกแกคนทำ
มึงอยู่เฉยๆ ที่แม่เจ้าต้องร้องไห้ทุกวันนี้
ใครอ
ก็เพีราะว่าไอ้บรมนาถ
ก
มันเป็นคนทำแม่
โอ้
แม่ของเจ้า
มาเรื่อยเนาะ
ลูกรัก ตอนนี้เจ้าก็โตมากแล้ว และถึงแก่เวลาที่รู้ความจริง พ่ออยากให้เจ้าไปแก้แค้น ช่วยแก้แค้นศัตรูหัวใจให้พ่อหน่อยจะได้ไหมลูกรัก
ผิดผิด ผิดแล้ว
ลูกขอสัญญาด้วยชีวิต ลูกจะตามล่าล้างแค้นไอ้ออกหลวงยมราช ตัดหัวมัน
เอา
เอาเลือดมาล้างตีเสด็จแม่
อับพระองค์
ขอบใจมากลูกพ่อไปพักก่อน
เอาดูมันทำ
ไอ้กูปวดหัว
ไอ้
น้ำตาไหลหัวใจเดือดมันถูกมันเชือด คมขี
ตกใจหมด นี่ดาบพระเจ้าค่ะ โอ้ย
ตามล้างแค้นแทนแม่มาเดนี้เราจะไม่หนีถึงถิ่น ไม่ต้องมีไฟ ล้างตา จะเอาเลือดมันมา ล้างตีน
พระองค์พระองค์ใจเย็นพระองค์ใจเย็น รอแป๊บ เอา เฮ้
นี่ป้า
ว่ายังไงล่ะจ้าลูก
ดูจากการแต่งเนื้อตัวป้าแล้ว
วิ่งไม่ทัน
คงจะไม่ใช่คนนครถ้ำ เราอยากจะรู้นัก ป้าเป็นคนดินแดนไหน
ใช่ ป้าไม่ใช่คนนครถ้ำแต่ป้าเนี่ยเป็นคนเมืองชัยนารายณ์จ้ะ
ใช้ในลายแล้วตาย
เอาเอาเดี๋ยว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 
ไปไหนป้า
โอ้ยวิ่งอีกแล้วกู โอ้ย
ตายทนีแกกูจะฆ่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มึงลวดลายดิ
อิสราเอลช่วยแม่ด้วย ช่วยด้วย อิสราเอล อิสราเอล
ไอ้เต่ามึงรีบกลับบ้านดิกูร้อนใจเนี่ย
อะไรวะ เสียงใครเฮ้ย
แม่แม่แม่เป็นอะไรแม่ แม่
อิสราเอล
แม่แม่ใครทำอะไรแม่เนี่ย
แม่
อิสราเอล
แม่เกิดอะไรขึ้นแม่
แม่
อิสราเอลลูก ก่อนที่แม่จะเป็นอะไรไป แม่มีเรื่องจริงอยากจะบอกเจ้า
แม่จะเป็นอะไรแม่ต้องไม่เป็นอะไรแม่
อิสราเอล
ไอ้เล่
แม่คนนี้ ไม่ใช่แม่แท้ๆของเจ้า
อ้าว
เจ้าไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา เจ้าเป็นลูกเจ้า แม่ของเจ้าก็คือ โอ้
แม่แม่ทำไมเป็นอะไรนะแม่
แม่ของเจ้า นั่นก็คือองค์หญิงมารินี
แล้วพ่อของฉันล่ะแม่
พ่อของเจ้าเป็นทหารภายในเมือง นั่นก็คือ ออกหลวงยมราชลูก โอ้
แม่
อิสราเอล
ไอ้เต่ามึงไปตามหมอมาสิหมอ
โอ้เป็นลูกเจ้านี่ โอ้ยเวลานี่จะใครหมออยู่ตรงไหนนี่น่ะ
หมออยู่ไหน แม่ แม่ต้องไม่เป็นอะไรนะแม่
แม่ทนไม่ไหวแล้ว
ฉันจะไปหางานทำให้รอดูฉันไปทำงานก่อนแม่
อิสราเอลลูก ไปตามหาพ่อ ภายในเมือง ฟังแม่นะ
เลือดเต็มตัวแม่เลยไม่ตามหมอมาสิเต่า
โอ้ยดูแผล
แก้แค้นให้แม่ด้วย
กูจะไปตามยังไงกูก็ไม่รู้จักหมออยู่ตรงไหน
คนที่ทำร้าย แม่มา นั่นก็คือ องค์กษัตริย์ เวชยันต์ลูก แม่ไม่ไหวแล้วอิสราเอล
แม่ไม่ ไม่แม่ต้องไม่เป็นอะไรแม่ แม่ แม่ แม่
ออกมาสองฉากตายเลย
แม่รักเออ
ทำใจเย็นๆเพื่อนเลย
เออ มาจาก ไป เห็นแม่นั้นมาตายเออ ใจจะขาด
ใจเย็นๆเพื่อน
แม่ มึงเก็บศพแม่กูด้วย
ไปแม่เก็บศพตัวเองดู เออ รู้จักเก็บศพตัวเองอย่างนี้ไหมั
นี่ห วใจต้องแหลก มาแตกสลายเมื่อเห็นแม่ตายตามตา
นี่ มึงกี่ทำอะไรนะเพื่อนเอ้ย
ความคิดหนักแน่น กูแค้นหนักหนา จะขอตามล่าลบหลู่ มึงอย่าทำใหญ่เวทชัยยัน จะตามบุกบันล้างบาง จะตามบุกบันล้างบาง
มึงทำใจเย็นๆไว้มึง
กูแค้นมากลาย ถึงเคยมาล้างประเดี๋ยวจะยัง ไม่อยู่
ไปไหน
แค้นที่มึงก่อกูขอตามแก้จะล้างแค้นให้แม่ของกู
อุ้ยเอาอีกแล้ว รอกูดา
กูจะฆ่ามึงไอ้แม่ชยัน
เฮ้ย โอ้ยมึงก็เร็วแท้รอกูดัง เอ๊ะตัวยังใหญ่วิ่งไวไว
กูจะฆ่ามึงไอ้แม่ชยัน
เอ้ยเอา โอ้ยมึงก็รอกูดามึงทำอะไร รอกูดามึงใจเย็นๆก่อนเขาเป็นเจ้า เขาเป็นเจ้า
แล้วให้กูทำไงมันฆ่าแม่กูเนี่ย
รู้ว่ามึงแค้นแต่มึงอ่ะจะไปตามหาเขาได้ยังไงอีกอย่างหนึ่งว่ามึงจะเข้าไปถึงตัวเขาไหม
กูจะฆ่ามันให้ได้
เอางี้ดีกว่า มึงเออเขาเป็นเจ้าใช่ไหมมึงปลอมตัวดีกว่า
กูจะปลอมตัวไงล่ะ
ปลอมตัวไปฆ่าเขาเอง แก้แค้นแทนแม่มึงอะน่ะ
มึงฟังกูนะไอ้เต่า
ทำไมอีกอะ
ถ้าหากกูอยากฆ่าเจ้ากูไม่ต้องปลอมเนื้อปลอมตัวไป ตอนนี้ ในเมืององค์กษัตริย์บรมราชาต้องการทหารฝีมือดี
เออเอาอย่างงี้ก็ได้ เอาไปเป็นทหาร ไปเป็นทหารพอได้เป็นทหารปุ๊บมึงเจอคนที่ฆ่าแม่มึงมึงค่อยฆ่าเขา
มึงก็ย่อมรู้ดี เวชยันต์กับกษัตริย์บรมราชา เป็นกษัตริย์ที่ไม่กินเส้นกัน
เออ
ถ้ากูอยากแก้แค้น กูต้องไปด้วยกองทัพ วันนี้เป็นไงเป็นกันกูจะเข้าเมือง กูจะเป็นแม่ทัพแล้วกูจะฆ่ามันให้ได้
เออนั่นแหละมึงเก็บตรงนี้เลยไว้ไปเดี๋ยวกูไปกับมึงนี่แหละ